งูนั้นเป็นหนึ่งในสัตว์สายพันธุ์ที่น่ากลัวที่สุด แม้งูจะมีทั้งสายพันธุ์ที่มีพิษและไม่มีพิษก็ตาม แต่ขึ้นชื่อว่างูก็ยังน่ากลัวอยู่ดี โดยเฉพาะเจ้างูทั้งสิบสายพันธุ์ดังต่อไปนี้ ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอสรพิษที่มีพิษร้ายที่สามารถดับชีวิตมนุษย์ได้เพียงไม่กี่นาที มาดูกันว่าสิบอันดับงูที่มีพิษร้ายแรงที่สุด มีงูสายพันธุ์ไหนกันบ้าง ติดตามได้เลยครับ อันดับที่สิบ งูเดดแอดเดอร์ งูเดดแอดเดอร์พบได้ในออสเตรเลียและนิวกินี มีลักษณะคล้ายงูไวเปอร์ ด้วยลักษณะร่างกายสั้นป้อม และมีหัวรูปสามเหลี่ยม มีเกล็ดขนาดเล็ก มันเป็นงูที่ล่างูด้วยกันเอง ในการกัดแต่ละครั้ง เจ้าเดดแอดเดอร์จะปล่อยพิษออกมา สี่สิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิกรัม ซึ่งประกอบด้วยสารพิษร้ายแรง ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัม ต่อ หนึ่ง กิโลกรัม เจ้าเดดแอดเดอร์นั้นเป็นที่น่าสะพรึงกลัวอย่างมาก เพราะพิษที่ส่งผลต่อระบบประสาท จะทำให้เหยื่อไม่สามารถขยับร่างกายได้ และอาจเสียชีวิตได้ภายใน หก ชั่วโมง หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที เนื่องจากระบบการหายใจล้มเหลว โดยเหยื่อจะแสดงอาการจากพิษงู หลังถูกกัดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถึง ยี่สิบแปด ชั่วโมง ทั้งนี้เจ้าเรดแอดเดอร์นับเป็นงูที่มีความเร็วในการฉกสูงที่สุดในโลก โดยสามารถฉกครั้งที่สองได้ในเวลา ศูนย์จุดหนึ่งสาม วินาที อันดับที่เก้า งูไวเปอร์ งูไวเปอร์เป็นงูพิษที่พบได้ในทุกพื้นที่ทั่วโลก เว้นแต่ที่แอนตาร์กติกา ออสเตรเลีย ไอซ์แลนด์ มาดากัสการ์ และฮาวาย บรรดางูไวเปอร์นั้นสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว และออกหากินในเวลากลางคืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาหลังฝนตก พวกมันเลื้อยได้เร็วมาก แต่สิ่งที่พิเศษที่สุดของงูพิษไวเปอร์นั้น ก็คือพิษที่สามารถก่อให้เกิดอาการต่างๆ โดยเริ่มจากการปวดในบริเวณที่ถูกกัด ตามมาด้วยอาการบวมในทันที มักจะพบว่าเหยื่อมีเลือดออกโดยเฉพาะจากเหงือก ความดันโลหิตลดลง และอัตราการเต้นของหัวใจไม่ทำงาน ซึ่งนำไปสู่ความตายในที่สุดนั่นเอง อันดับที่แปด งูเห่าฟิลิปปินส์ ถึงแม้ว่างูเห่าส่วนใหญ่นั้นจะไม่มีพิษร้ายแรงพอที่จะเข้ามาอยู่ในรายชื่อได้ แต่งูเห่าฟิลิปปินส์นั้นคือข้อยกเว้น เมื่อวัดความร้ายแรงของพิษกันแบบหยดต่อหยดแล้ว งูเห่าฟิลิปปินส์นั้นมีพิษร้ายแรงที่สุดในหมู่งูเห่าด้วยกัน และมันสามารถยาวได้ถึง สาม เมตร พิษของมันนั้นเป็นพวกนิวโรท็อกซินที่มีผลต่อการทำงานของหัวใจและระบบหายใจ ซึ่งพิษของงูเห่าฟิลิปปินส์นั้นทำให้เกิดระบบประสาทเป็นพิษ ระบบหายใจไม่ทำงาน และตายได้ภายใน สามสิบ นาที อันดับที่เจ็ด งูเสือ งูเสือเป็นงูพิษที่มักจะพบได้ทางตอนใต้ของออสเตรเลีย รวมถึงหมู่เกาะชายฝั่งทะเล แม้ว่าสีสันของงูเสือค่อนข้างจะสวยงาม แต่พิษของมันนั้นคงทำให้เราอยากจะรีบถอยห่างออกไปไกลๆ เพราะพิษของงูเสือสามารถทำให้ผู้ที่ถูกกัดเสียชีวิตได้ภายใน สามสิบ นาที แม้ว่าคนส่วนใหญ่จะสามารถมีชีวิตอยู่ได้นาน หกถึงยี่สิบห้า ชั่วโมงก็ตาม ความรุนแรงของพิษงูทำให้ก่อนมีการพัฒนาเซรุ่ม เหยื่อที่ถูกงูเสือกัดมีอัตราเสียชีวิตสูงถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อันดับที่หก งูแบล็กแมมบ้า งูแบล็กแมมบ้ายังได้ถูกจัดให้เป็นงูที่อันตราย และเป็นงูที่มีพิษขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกา ด้วยความเป็นงูที่หากินบนพื้นเป็นหลัก คล่องแคล่วว่องไว มีอุปนิสัยดุร้ายก้าวร้าว เมื่อปะทะกับมนุษย์ซึ่งซึ่งหน้าจะไม่หลบหนีเหมือนงูชนิดอื่นๆ โดยคำว่าแมมบ้านั้นหมายถึงโลงศพ เนื่องจากมีส่วนหัวที่ดูคล้ายโลงศพของชาวตะวันตก พิษของงูแบล็กแมมบ้านั้นถือว่าร้ายแรงมาก ถูกจัดให้เป็นงูที่มีพิษอันตรายมากที่สุด ติดหนึ่งในสิบอันดับของโลก อันดับที่ห้า งูไทปัน งูไทปัน เป็นสกุลของงูในวงงูพิษเขี้ยวหน้า เป็นงูที่ได้รับการจัดอันดับให้เป็นงูอยู่ในกลุ่มที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก มีลำตัวยาวโดยประมาณ สองถึงสามจุดหก เมตร ลักษณะลำตัวมีสีน้ำตาลปนดำ มักอาศัยอยู่ตามซอกหินในทะเลทรายของประเทศออสเตรเลีย พิษของงูสกุลนี้เป็นที่เลื่องลือในประเทศออสเตรเลียเป็นอย่างมาก ด้วยความเร็วในการออกฤทธิ์ของพิษ ที่ไปทำลายระบบประสาทภายในเวลา สี่สิบห้า นาที และการกัดแต่ละครั้งสามารถฆ่ามนุษย์ได้มากถึง หนึ่งร้อย คน นับว่ามีพิษมากกว่างูเห่าถึง ห้าสิบ เท่า อันดับที่สี่ งูทับสมิงคลา งูทับสมิงคลา หรืองูทับทางขาว เป็นงูพิษอันตรายถึงแก่ชีวิต ลักษณะเด่นคือ ลำตัวมีลายขาวสลับดำ ส่วนท้องมีสีขาว เกล็ดที่แถวกลางของลำตัวจะเป็นรูปหกเหลี่ยม มีขนาดใหญ่กว่าเกล็ดข้างลำตัว มีความใกล้เคียงกับงูปล้องฉนวนบ้าน ซึ่งมีสีขาวสลับดำเช่นกัน งูทับสมิงคลา มีความว่องไวปราดเปรียว และดุร้ายกว่างูสามเหลี่ยม ออกหากินในเวลากลางคืน อันดับที่สาม งูสีน้ำตาลตะวันออก หนึ่งในงูพิษร้ายแรงติดอันดับโลก สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างว่องไวปราดเปรียว มีนิสัยดุร้าย และมักจะชอบไล่ตามเหยื่อ และมีการโจมตีครั้งแล้วครั้งเล่า แม้แต่งูสีน้ำตาลตะวันออกที่มีอายุน้อย ก็ยังสามารถฆ่าคนได้ พิษของมันมีผลทั้งต่อระบบประสาท และมีผลต่อการแข็งตัวของโลหิต พบได้มากในย่านที่อยู่อาศัยของออสเตรเลีย อันดับที่สอง งูไทปันโพ้นทะเล งูไทปันมีการแพร่พันธุ์อย่างกว้างขวางในประเทศออสเตรเลีย เนื่องจากสภาพภูมิอากาศและแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะสำหรับการขยายพันธุ์ในช่วงฤดูร้อน ส่วนพิษของงูไทปันนั้น เชื่อกันว่าร้ายแรงที่สุดในหมู่งูที่อาศัยอยู่บนบก และยังพบว่าปริมาณพิษที่มากที่สุดที่งูไทปันโพ้นทะเลเคยปล่อยออกมาคือ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิกรัม ร้ายแรงพอที่จะฆ่าคนได้ราวๆ หนึ่งร้อย คน หรือหนู สองแสนห้าหมื่น ตัว ซึ่งรุนแรงกว่าพิษงูเห่าถึง ห้าสิบ เท่า และพิษของงูไทปันยังออกฤทธิ์ทำลายระบบประสาทได้อย่างรวดเร็วภายในเวลาเพียง สี่สิบห้า นาทีเท่านั้นเอง อันดับที่หนึ่ง งูทะเล งูทะเลนับได้ว่าเป็นงูที่มีพิษร้ายแรงมากที่สุดในโลก โดยพิษของงูทะเลเพียงไม่กี่มิลลิกรัม ก็มีฤทธิ์มากพอที่จะสังหารมนุษย์ได้ถึง หนึ่งร้อย คน แล้วการกัดหนึ่งในสี่ครั้งมักจะมีพิษ อย่างไรก็ตาม งูทะเลนั้นมีการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างจะเชื่องช้า โดยชาวประมงมักจะตกเป็นเหยื่อ ถูกงูทะเลกัดมากที่สุด เนื่องจากมักจะพบงูสายพันธุ์นี้ติดขึ้นมากับอวนหาปลาในมหาสมุทร โดยงูทะเลนับเป็นงูที่มีพิษร้ายแรงมากที่สุด เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวที่เรานำมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟัง หากชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ หากมีเพื่อนๆคนไหนอยากจะให้เรานำเสนอในเรื่องราวอะไร คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปเลยนะครับ อย่าลืมติดตามช่องของเราด้วยนะครับ REALWORLD